สนับสนุนโดยเครื่องปรับอากาศ Carrier X Inverter พลังเย็นสูงสุด สามหมื่นหกพัน บี ที ยู สนับสนุนโดยห่วงใยใครไม่ให้เล่าจากสสส สนับสนุนโดย เนสกาแฟเบรนแอนบรูผสานกาแฟสองสายพันธุ์เข้ม นุ่ม ลงตัว
เอาเข้าไปฟังแล้วมันก็ทำอะไรผมไม่ได้อยู่แล้วแหละมันอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญที่ผ่านมาผมก็มีคดีมีความอยู่นี้ผมก็ อ้าวก็ชี้แจงไปในการตรวจสอบแล้วก็ชี้แจงไปก็เท่านั้นผิดก็คือผิดไม่ผิดก็ไม่ผิดก็จบ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเจาะข่าวเด็ด The Day News Update กับผมนนทกฤษกลมกล่อมนะครับวันนี้แน่นอนครับว่าทุกสายตาจับตาไปที่การตัดสินนะครับการพิจารณาตัดสินความเป็นรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจากกรณีการพักบ้านหลวงนะหลังจากที่เกษียณอายุราชการมาแล้วในการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเรื่อยมาตั้งแต่การเป็นคสช.ตั้งแต่เป็นรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้ง วันนี้หลายคนจับตาซึ่งศาลรัฐธรรมนูญได้เริ่มอ่านคำวินิจฉัยตั้งแต่ช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาที่ผ่านมาตอนนี้อยู่ระหว่างการอ่านคำวินิจฉัยนะครับขณะเดียวกันวันนี้ความเคลื่อนไหวอีกด้านหนึ่งที่เราต้องจับตาเพราะว่าผลที่ออกมาจากศาลรัฐธรรมนูญจะส่งผลต่อสถานการณ์นี้นั่นก็คือการรวมตัวกันของกลุ่มผู้ชุมนุมคณะราษฎรนะครับที่นัดหมายรวมตัวกันวันนี้ที่ห้าแยกลาดพร้าวซึ่งเดี๋ยวเราจะได้ติดตามบรรยากาศกันด้วยแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มต้นกันด้วยบรรยากาศที่ศาลรัฐธรรมนูญก่อนนะครับเพราะว่าตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาจนกระทั่งเริ่มต้นอ่านคำตัดสินนะครับเมื่อ สิบห้านาฬิกาที่ผ่านมาบรรยากาศในพื้นที่ถือว่าเป็นไปด้วยความเรียบร้อยขณะเดียวกันก็มีความคิดความเห็นจากทางฝากฝั่งของพรรคเพื่อไทยที่ต้องยอมรับว่านี่คือแกนนำในการนำเสนอแล้วก็ยื่นคำร้องในคดีนี้นะครับโดยระบุว่ากรณีที่เกิดขึ้นนี้มั่นใจว่านายกรัฐมนตรีจะพ้นจากตำแหน่งครับ บรรยากาศที่หน้าศาลรัฐธรรมนูญวันนี้นะครับก่อนที่จะมีการอ่านคำวินิจฉัยกรณีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอาศัยอยู่บ้านพักทหารเป็นการขัดกันแห่งผลประโยชน์และทำให้สถานะนายกรัฐมนตรีต้องสิ้นสุดลงหรือไม่ในเวลา สิบห้านาฬิกาที่ผ่านมานะครับก็ในภาพรวมก็ถือว่าเป็นไปด้วยความเรียบร้อยมีกลุ่มมวลชนจากกลุ่มสันติสุขจำนวน สองถึงสาม คนแล้วก็กลุ่มคนเสื้อแดง สี่ถึงห้า คนนะครับที่เดินทางมาร่วมฟังคำวินิจฉัย ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการนำรั้วมากั้นที่ด้านหน้าศาลรัฐธรรมนูญฝั่งที่ติดกับถนนแจ้งวัฒนะแล้วก็มีการวางกำลังยืนประจำจุดมีการตั้งจุดตรวจตรวจทั้งรถตรวจทั้งบุคคลที่จะผ่านเข้าออกในศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะอย่างเข้มงวดนะครับพร้อมกันนี้ก็มีการติดป้ายประกาศห้ามชุมนุมใกล้พื้นที่ศาล ห้าสิบ เมตรตามคำสั่งพรบชุมนุมสาธารณะโดยใช้กำลังตำรวจสามกองร้อยในการดูแลความปลอดภัยในพื้นที่โดยรอบซึ่งตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาถือว่าบรรยากาศเป็นไปด้วยความเรียบร้อย เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับนายประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยนายสมคิดเชื้อคงนายสุชาติพินโยสสของพรรคเพื่อไทย ทั้งสามเป็นตัวแทนเดินทางไปร่วมฟังคำวินิจฉัยวันนี้นะครับโดยนายประเสริฐกล่าวก่อนที่จะเข้ารับฟังคำวินิจฉัยของศาลโดยระบุว่าส่วนตัวมีความมั่นใจในข้อมูลหลักฐานทั้งในแง่ของข้อกฎหมายและข้อเท็จจริงที่ได้มีการยื่นคำชี้แจงต่อศาลรัฐธรรมนูญซึ่งข้อกฎหมายโดยเฉพาะรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ วงเล็บ สาม ที่ห้ามรัฐมนตรีรับประโยชน์อื่นใดจากหน่วยงานราชการและระเบียบการเข้าพักอาศัยของกองทัพบกปี ห้าสาม ที่กำหนดว่าผู้มีสิทธิ์พักอาศัยบ้านหลวงต้องไม่เคยออกจากราชการหรือว่าพ้นจากตำแหน่งราชการแล้ว รวมถึงมาตรฐานจริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่กำหนดห้ามมิให้ผู้ดำรงตำแหน่งรับประโยชน์ถึงมีการให้ก็ไม่สมควรส่วนข้อเท็จจริงนายกรัฐมนตรีก็ยังคงพักอยู่ที่บ้านรับรองของกองทัพจนถึงปัจจุบันแม้ว่ากองทัพจะมีคำชี้แจงต่อศาลว่าเป็นบุคคลที่ทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศก็เห็นว่าจะนำมาเป็นข้ออ้างไม่ได้เพราะว่าหน่วยงานอื่นเขาก็ทำความดีแต่เมื่อพ้นจากการเป็นราชการไปแล้วก็ต้องออกจากบ้านพักหลวงรวมทั้งเรื่องของระเบียบของกองทัพจะมาใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญไม่ได้
คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญวันนี้ นะครับจะเป็นบรรทัดฐานที่สำคัญ เพราะกฎหมายรัฐธรรมนูญกฎหมายรัฐธรรมนูญเขียนไว้ชัดเจนบอกว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนั้นจะผูกพัน รัฐสภา ศาล องค์กรอิสระและหน่วยงานของรัฐ นะครับ คำตัดสินถ้าออกเป็นบวก ต่อพลเอกประยุทธ์นะครับ นั่นอาจจะหมายถึงว่าต่อไปนี้เนี่ย ข้าราชการที่เกษียณอายุราชการไปแล้วเนี่ย สามารถอยู่บ้านหลวงต่อไปได้
นอกจากนี้นะครับทางเลขาธิการของพรรคเพื่อไทยยังระบุว่าหากคำวินิจฉัยออกไปในทางลบจะมีการยื่นเรื่องต่อปปช.เพื่อให้ดำเนินการตรวจสอบจริยธรรมส่งอัยการฟ้องต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองต่อไป ขณะเดียวกันล่าสุดคุณผู้ชมครับจากการติดตามการอ่านคำวินิจฉัยของศาลตั้งแต่ สิบห้านาฬิกาที่ผ่านมานะครับโดยศาลรัฐธรรมนูญอ่านคำวินิจฉัยในเบื้องต้นระบุว่าการที่นายกรัฐมนตรีพักในบ้านพักของกองทัพบกนะครับถือว่าเป็นไปตามระเบียบของกองทัพบกซึ่งมีมาตั้งแต่วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้า ร้อยห้าสิบแปด ซึ่งเป็นช่วงเวลาก่อนที่นายกรัฐมนตรีดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะครับส่วนเรื่องของความปลอดภัยของนายกรัฐมนตรีและครอบครัวก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญคุณผู้ชมครับย้อนไปในอดีตที่ผ่านมาเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในลักษณะเดียวกันนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วทำให้อดีตนายกรัฐมนตรีหลายท่านต้องพ้นจากตำแหน่งซึ่งเชื่อว่าหลายคนก็จับตาแล้วก็ติดตามสถานการณ์วันนี้เช่นเดียวกันไปย้อนดูอีกครั้งครับว่ากรณีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาถูกยื่นคำร้องประเด็นที่เกิดขึ้นนี้สืบเนื่องมาจากอะไรมีที่มาที่ไปอย่างไรครับ ย้อนไปนะครับคดีนี้เริ่มต้นตั้งแต่นายสมพงษ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าพรรคเพื่อไทยและผู้นำฝ่ายค้านในสภาพร้อมกับสสฝ่ายค้านห้าสิบหกคนเข้าชื่อยื่นคำร้องผ่านประธานรัฐสภาเพื่อขอให้ส่งเรื่องถึงศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยสถานะความเป็นรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์นะครับว่าจะต้องสิ้นสุดลงตามมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหรือไม่จากกรณีการพักอาศัยในบ้านพักหลวงโดยประเด็นแรกเนี่ยนะครับฝ่ายค้านระบุว่านายกจงใจฝ่าฝืนบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญปีหกสิบที่ห้ามให้สส สวหรือรัฐมนตรีรับเงินหรือประโยชน์อื่นใดจากหน่วยราชการรัฐวิสาหกิจ ประเด็นที่สองครับคือความผิดตามกฎหมายปปช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตห้ามมิให้เจ้าหน้าที่รัฐและผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดที่มีมูลค่าเกินกว่า สามพัน บาทและประเด็นสุดท้ายคืออาจขัดต่อมาตรฐานจริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ต้องไม่ขอไม่เรียกไม่รับหรือยอมรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดที่อาจทำให้กระทบกระเทือนต่อหน้าที่นะครับ แล้วก็ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเองท่านก็ระบุว่าที่ยังเลือกอยู่บ้านพักภายในกรมทหารราบที่หนึ่งมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ถนนวิภาวดีรังสิตแม้ว่าจะเกษียณอายุราชการมาแล้วหกปีก็ตามโดยระบุว่าเป็นเหตุผลเรื่องของความปลอดภัยขณะเดียวกันนะครับก็ยังมีการระบุว่านายกรัฐมนตรีเป็นผู้ทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติ คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับอาจารย์ยุทธพรอิสระชัยนะครับท่านเป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชารัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชฟังความคิดเห็นจากอาจารย์ให้อาจารย์วิเคราะห์ว่าหลังจากนี้ถ้าหากว่าศาลมีผลออกมาแล้วจะมีผลกระทบไปถึงอะไรบ้างทั้งตัวนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลในกรณีที่ถ้าหากว่าต้องพ้นจากตำแหน่งแต่ถ้ากรณีที่ท่านนายกยังอยู่ในตำแหน่งสถานการณ์การเมืองหลังจากนี้เป็นอย่างไร วันนี้พูดคุยกับอาจารย์ยุทธพรนะครับอาจารย์ยุทธพรอยู่ในสายแล้วครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับอาจารย์กำลังติดตามการอ่านคำวินิจฉัยของศาลอยู่ถูกไหมฮะ
ก็ยังไม่ได้ดูเลยนะฮะแต่ว่าก็ก็ก็พอจะได้ติดตามข่าวเรื่องนี้อยู่บ้างครับผม
ครับ ครับอาจารย์ครับผมถามอย่างแรกสั้นๆกระชับกระชับกรณีที่ถ้าหากว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับกรณีของนายกรัฐมนตรีอาจารย์มองอย่างไรว่าผลกระทบที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เนี่ยมันจะมีความเคลื่อนไหวทางการเมืองไปมากน้อยแค่ไหนไม่ว่าจะออกมาในด้านใดก็ตามครับ
ครับ ครับคือมันมีโอกาสออกได้สองด้านใหญ่ๆนะครับหนึ่งก็คืออาจจะออกในลักษณะที่พลเอกประยุทธ์นั้นต้องพ้นจากตำแหน่งไปนะครับซึ่งถ้าต้องพ้นจากตำแหน่งไปนั้นเนี่ยแน่นอนการเมืองในสภานั้นเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องของกระบวนการในการที่จะสรรหานายกรัฐมนตรีใหม่นะครับซึ่งกลไกในการสรรหานายกรัฐมนตรีใหม่นั้นเนี่ยก็จะเหมือนกับเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมานะครับซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมานั้นเนี่ยก็ยังคงใช้กลไกมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง อยู่นะแล้วก็สวนะครับในบทเฉพาะกาลเนี่ยก็ยังมี ส่วนมาร่วมในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็จะต้องใช้เสียงเนี่ยไม่น้อยกว่าครึ่งหนึ่งนะของรัฐสภานะครับซึ่ง
ครับ
ครึ่งหนึ่งรัฐสภาวันนี้รัฐสภามีอยู่เจ็ดร้อยสามสิบสองคนนะครับครึ่งหนึ่งก็คือสามร้อยหกสิบหกขึ้นไปนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันก็อาจจะเป็นได้อีกรูปแบบหนึ่งก็คือว่าเป็นนายกรัฐมนตรีคนนอกนะซึ่งถ้าเป็นนายกรัฐมนตรีคนนอกนั้นเนี่ยก็จะต้องโหวตโดยมีสองชั้นนะครับชั้นแรกนั้นก็คือเรื่องของการปลดล็อกก่อนนะโดยการปลดล็อกนั้นเนี่ยจะต้องเสนอยตินะครับแล้วก็ใช้เสียงรัฐสภาไม่น้อยกว่าสองในสามนะก็คือจากเจ็ดร้อยสามสิบสองนั้นเนี่ยต้องอาศัยเสียงสี่ร้อยแปดสิบแปด
ครับ
นะแล้วก็จึงไปสู่ชั้นที่สองนะครับก็คือเป็นเรื่องของการเลือกนายกรัฐมนตรีนะครับโดยใช้เสียงไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งคือสามร้อยหกสิบหกจากเจ็ดร้อยสามสิบสองเช่นเดียวกัน นะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะต่างกันเพราะว่าถ้าเป็นนายกรัฐมนตรีที่อยู่ในบัญชีนะครับแคนดิเดตณวันนี้เนี่ยก็จะเหลืออยู่เพียงห้าท่านนะครับในส่วนรัฐบาลนั้นเนี่ยก็จะมีคุณอนุทินคุณอภิสิทธิ์นะครับในส่วนฝ่ายค้านก็มีคุณหญิงสุดารัตน์คุณชัชชาติคุณชัยเกษม นะซึ่งในส่วนพลเอกประยุทธ์นั้นจะสามารถเข้ามาเป็นแคนดิเดตได้อีกครั้งหรือไม่ต้องรอดูคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
ในบ่ายวันนี้แหละครับว่าจะมีการตัดสินการเมืองด้วยไหม
ครับ ครับ
นะนี่คือในทางที่ท่านจะต้องพ้นจากตำแหน่งนะครับ
ครับอาจารย์ครับ
ส่วนการเมืองนอกสภาครับ
ครับ อาจารย์ครับมีรายงานแล้วฮะ ล่าสุดเนี่ย การดำรงตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีและการอยู่บ้านพักหลวง
ครับ
ถือว่าเข้าข่ายระเบียบกองทัพ
ครับ
ตามที่กองทัพเขียนเอาไว้ความเป็นนายกรัฐมนตรียังไม่สิ้นสุดลง ไม่เป็นการถือเป็นประโยชน์ส่วนตนนะครับ
ครับ ครับ
นี่ผลล่าสุด
ก็แสดงให้เห็นว่าท่านก็ยังไม่พ้นจากตำแหน่งนะครับซึ่งถ้าไม่พ้นจากตำแหน่งนั้นเนี่ยก็จะแน่นอนแหละครับว่าเราคงจะต้องดูต่อว่ากระบวนการหลังจากนี้นะครับนอกสภาจะเป็นยังไงคือในสภาเองเนี่ยเสรีภาพก็ยังไม่ได้นิ่งนะครับ ซึ่งเสรีภาพถ้ายังไม่ได้นิ่งนั้นเนี่ยก็คงจะต้องมีหลายเรื่องเช่นเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับเรื่องของกระบวนการในการตั้งกรรมการสมานฉันท์จะเป็นยังไงนะฮะส่วนนอกสภานะครับแน่นอนว่าประเด็นที่จะหยิบจับมาเพิ่มเติมเนี่ยนอกจากข้อเรียกร้องต่างๆของกลุ่มผู้ชุมนุมแล้วเนี่ยก็คงจะมีเรื่องของประเด็นความชอบธรรมนะครับของศาลรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยเพิ่มเติมอีกประเด็นหนึ่งนะฮะซึ่ง
ครับ
อันนี้จริงในเรื่องเหล่านี้มันก็เป็นข้อวิพากษ์วิจารณ์ของของผู้ชุมนุมมาระดับหนึ่งแล้วแต่ว่าวันนี้เนี่ยก็จะถูกหยิบยกมาเป็นเงื่อนปมเพิ่มเติมด้วยประการหนึ่งนะครับถ้ากรณีที่คำวินิจฉัยออกมาในทางที่สองนะครับก็คือว่าท่านไม่พ้นจากตำแหน่งนั่นเองนะครับ
ครับ อาจารย์ครับ กรณีถ้า สุดท้ายแล้วพอไม่พ้นจากตำแหน่งลักษณะนี้เนี่ย
ครับ
แน่นอนว่าผลกระทบกับนายกไม่เกิดผลกระทบกับรัฐบาลไม่เกิดแต่ทีนี้ความเคลื่อนไหวของ
ครับ
การเมืองข้างนอกเนี่ยอาจารย์มองยังไงฮะ
ครับ อย่างที่เรียนเมื่อสักครู่ครับก็คือว่าความเคลื่อนไหวการเมืองนะครับนอกสภานั้นเนี่ยจะถูกหยิบจับประเด็นนะเรื่องของความชอบธรรมของศาลรัฐธรรมนูญนั้นมาเพิ่มเติมด้วยนะนอกจากบรรดาข้อเรียกร้องหรือว่าประเด็นวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆของกลุ่มผู้ชุมนุมที่มีแต่เดิมแล้ว
ครับ
และเพราะนั้นเนี่ยการเคลื่อนไหว นอกสภาก็คงจะยืดเยื้อนะครับถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้นะแล้วก็การเมืองในสภาก็ไม่ใช่ว่าจะมีเสถียรภาพนะครับก็ต้องมีเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญเรื่องการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจนะครับเรื่องของการ
ครับ
พูดถึงสมานฉันท์อะไรต่างๆนะครับที่จะอยู่ในการเมืองในระบบอันนั้นก็เป็นสิ่งที่ต้องเดินต่อไปด้วยเช่นเดียวกันเพราะนั้นเนี่ยถ้าออกมาในลักษณะของการวินิจฉัยว่าพลเอกประยุทธ์ไม่พ้นจากตำแหน่งนะครับซึ่งก็เป็นที่คาดหมายกันโดยกว้างขวางว่าน่าจะออกมาในทางนี้นะครับก็คงจะมีความยืดเยื้อแน่นอนนะครับสำหรับการเมืองสถานการณ์หลังจากนี้
ครับ ครับ ครับอาจารย์ครับอีกหนึ่งคำถามสั้นๆล่าสุดก่อนที่จะมีการอ่านคำวินิจฉัยเนี่ยนะครับทางเลขาธิการของพรรคเพื่อไทยระบุว่าถ้าหากว่าคำวินิจฉัยออกมาทางลบจะมีการยื่นเรื่องต่อปปช.ต่อไป
ครับ ครับ
อาจารย์มองสถานการณ์ตรงนี้ยังไงฮะหลังจากนี้
ครับ คือถ้าคำวินิจฉัยไม่ได้ออกมาในทางลบนั้นเนี่ยการจะยื่นเรื่องต่อปปชต่อก็จะเกิดขึ้นไม่ได้
ครับ
นะเพราะว่าในรัฐธรรมนูญเขียนไว้นะครับก็นั่งชัดเลยว่าถ้ามีการยื่นในเรื่องของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ย จึงจะต้องพิสูจน์ก่อนว่ามีความผิดไหมจึงจะไปสู่ปปชได้
ครับ
นะซึ่งอันนั้นเนี่ยก็จะเป็นอีกประเด็นหนึ่งแต่ว่าถ้ามีคำวินิจฉัยออกมาว่าพลเอกประยุทธ์นั้นเนี่ย ไม่ได้กระทำความผิดในกรณีนี้นะครับก็จะเป็นสิ่งซึ่งไม่สามารถยื่นต่อได้ในชั้นปปชนะครับ
ครับครับวันนี้ขออนุญาตพูดคุยกับอาจารย์เพียงเท่านี้ก่อนนะครับวันนี้ได้ข้อมูลพอสมควรที่เราจะเห็นสถานการณ์หลังจากนี้ขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณครับวันนี้ได้ข้อมูลจากท่านอาจารย์พอสมควรนะครับแล้วก็อย่างที่เราย้ำหลังจากนี้อาจจะต้องตรวจสอบกันเพิ่มเติมในรายละเอียดที่มีความชัดเจนว่าศาลท่านมีข้อชี้แจงในรายละเอียดออกมาอย่างไรแต่ว่าในเบื้องต้นอย่างที่บอกนะครับว่าจากการวินิจฉัยแล้วเนี่ยถือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดอยู่ภายใต้กฎระเบียบของทางกองทัพซึ่งถือว่านายกรัฐมนตรีไม่มีความผิดเรื่องของการเป็นรัฐมนตรียังคงความเป็นรัฐมนตรีต่อไปนี่คือความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในเจาะข่าวเด็ดประจำวันนี้วันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ